คุณผู้ชมครับเพื่อนๆครับ คลิปนี้เรามา ดูภารกิจรายวันนะครับพอเราเปิดเข้ามาแล้วมาดูภารกิจรายวันก่อนทุกครั้งนะครับภารกิจรายวันวันนี้เราไปดูเรื่องอะไรกันเอ่ยครับ เราดูกันไปแล้วหลายเรื่องนะครับอันนี้ยังไม่ต้องทำนะครับอันนี้สุดท้าย อันนี้ก็สุดท้ายนะครับ อันนี้เว้นไว้ก่อนไว้ทำทีหลังนะครับอันนี้ทำทีหลัง อันนี้เดี๋ยวเราทำภารกิจไปเรื่อยๆแล้วมันจะขึ้นให้เองโดยอัตโนมัตินะครับ แล้วก็ อันนี้เดี๋ยวเอาไว้ทีหลังก็ได้หลังจากเราทำภารกิจอื่นๆเสร็จแล้วภารกิจต่อๆมาก็มาค่อยมาทำลานประลองนะครับหรือใครจะทำลานประลองไปก่อนก็ได้แล้วแต่นะครับไม่มีข้อห้ามครับ แต่แอดจะพาไปทำตัวนี้ก่อน นี่ฮะ อัญเชิญมิตรภาพก็ทำไปดูแล้วนะครับทดลองสาธิตกันไปแล้วนะครับ ดินแดนคู่หูก็ แอดก็ทำ สาธิตให้ดูไปแล้วนะครับรีวิวไปแล้วเรียกว่ารีวิวเนาะ แล้วก็มา วันนี้จะพาไปดูนี่ โรงเรียนฝึกฝนพิเศษของเจสสิก้านี่ครับรางวัลที่ได้คืออันนี้ ก็ไปเลยรออะไร นี่นะครับ นี่คือโรงเรียนฝึกฝนของเจสสิก้า นี่นะฮะ นี่ฮะ โรงเรียนฝึกฝนของเจสสิก้านี่นะครับใช้พลังงาน10 ชิ้น นะใช้พลังงานก็คือใช้ ขนมปัง10ชิ้นนะครับขนมปัง10ชิ้น แล้วก็ในแต่ละวัน จะ เข้ามา สู้ได้2รอบนะครับ2รอบ นะฮะตอนนี้พลังงานทั้งหมดเรามีแค่นี้นะครับเหลืออยู่แค่นี้ เหลืออยู่111แต่อันนี้จะใช้แค่10ทำได้2ครั้งต่อวันเท่านั้นนะครับแต่ถ้าใครไม่มีเวลาก็ทำครั้งเดียวก็ถือว่าผ่านภารกิจแล้วนะครับโอเค ทีนี้ของแอดเนี่ย มันมาถึงนี่แล้วนะครับถึงเลเวล55แล้ว นะฮะ เพราะว่า ตัวละครของแอดเนี่ยเลเวล70เพราะฉะนั้น เลเวลค่อนข้างสูงก็สามารถที่จะลุยกับ monster หรือสัตว์ประหลาดได้ที่เลเวลก็55 60นี่ยังตึงๆอยู่นะครับ60ยังตึงๆอยู่ตอนนี้จะลุยที่เลเวล55นะครับโจมตีเลย ส่วนท่านที่ เลเวลของตัวละครยังไม่ถึง ยังอยู่ในสักไม่เกิน50อะไรเงี้ยก็จะไล่ระดับมาตั้งแต่เลเวล15 20 25 30ไล่มาเรื่อยนะครับ ทีนี้ตัวละครพอเข้ามาแล้วเนี่ยดูนะครับพลังรวมของตัวละครทั้ง5เนี่ยได้พลังรวม 25,000 นี่แอดดูว่าถ้าเราจะมีการเปลี่ยนแปลงตัวละครได้ไหม เอาตัวไหนเข้าตัวไหนออกขยับเพื่อให้พลังมันสูงขึ้น ดูเดี๋ยวนะดูนะ สู้กับดาบนะครับสู้กับดาบก็ต้องเอาม้าสู้ สู้กับดาบต้องเอาม้าสู้หรือไม่ก็เอาดาบที่แข็งแกร่งลงไปตอนนี้ดูแล้วแถวนี้ไม่มีเลยเนี่ยฮะ แถวนี้เราไม่มีเลยม้าที่แข็งแกร่งอีกม้ามีอยู่สี่กองพันนะครับหมดแล้ว หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วกองพันม้าเรามีกองพันม้ากองพันที่5อยู่นี่นะครับก็เรามีอีก1กองพันแต่ว่า จะไหวไหมอะกองพันนี้ ลองเข้าไปดูซินะครับว่า กองพันม้าของซอนย่านะครับมี Attack นี่ชื่อนะครับชื่อของแม่ทัพซอนย่าแม่ทัพซอนย่าเนี่ยนี่ก็คือคนนี้นั่นเอง มีพลัง Attack 548พลังรวม3,001นะครับ 3,001 ทีนี้ เราจะไปเปลี่ยนตัวไหน ถ้าเราจะไปเปลี่ยนกับตัวนี้ ตัวนี้ก็คือสกอตนะครับสกอตนะครับแม่ทัพชื่อสกอตสกอตเนี่ย Attack 497 จริงแต่พลังรวม 4,200 พลังรวมสูงกว่าอีก 1,000 เพราะฉะนั้น ตัวนี้ สงสัยจะสู้ไม่ได้ต้องปล่อยให้สกอตทำหน้าที่ไปเราก็โอเคตามนี้เลยนะครับแปลว่าเราก็ไม่เปลี่ยนแล้วนะครับปล่อยตามนี้เลยแต่โจมตีเลยครับที่มุม ขวาล่างโจมตี โจมตี แอดไม่ต้องการเดินเองนะฮะเสียเวลาช้าแอดจะให้มัน auto เลยนะครับแต่ auto นี่ครับ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราต้องการจะเดินเองเราจะหยุด auto ได้ตรงนี้นะครับนี่ครับหยุด auto นะครับนี่ หยุด auto แล้วก็ จะเข้าไป เปลี่ยนแปลง อะไรไปตั้งค่าการลบตรงนี้ได้นะครับ สามารถที่จะให้ตั้งให้เป็นอัตโนมัติได้จะแตะเข้าไปใน กรอบสี่เหลี่ยมตรงนี้นะครับจะสู้ต่อเนื่องนะสู้ต่อเนื่องไปจนกว่าพลังเราจะหมดสู้ไปเรื่อยๆ เนี่ยครับเนี่ยแตะปั๊บ เดี๋ยวครับอันนี้ออกก่อน ช่วงนี้แตะไม่ได้ อันนี้ครับแตะปั๊บมันก็จะขึ้นหน้านี้ให้ถ้าเราต้องการจะให้สู้ต่อเนื่องจนกระทั่งพลังจะหมดเราก็กดยืนยัน แต่ในที่นี้ แอดไม่ใช้นะครับเพราะว่าเราจะสู้แค่รอบเดียวเราไม่ปล่อยให้มันต่อเนื่องก็ยกเลิกไป นี่นะฮะ ส่วนเมนูด้านขวาบนนี้นะครับตรงนี้นะขวาบนก็จะเป็น อันบนสุดก็จะเข้าไป ถ้าเห็นท่าสู้ไม่ได้นะครับอันนี้จะเป็นด่านย่อ นะด่านย่อเป็นแผนผังสู้ไม่ได้เราก็กดถอยตรงนี้นะครับกดถอยตรงนี้ หรือจะเข้ามาอ่านคู่มือก่อนก็ได้ หรือจะตั้งค่าก็ได้ตรงนี้ นะฮะ นี่แล้วแต่เรานะครับแล้วแต่เราเลยนะฮะอันนี้คือเงื่อนไขต่างๆข้อมูลสนามรบ ทั้งหมดต้อง15 turn นะครับเราต้องชนะภายใน15 turn ตอนนี้อยู่ที่ turn ที่2อันนี้คือเงื่อนไขในการได้รับรางวัลดาวต่างๆนี่ฮะเงื่อนไขของเขา ก็โอเคนะครับ เนี่ยอ่านคู่มือเข้าไปตรงนี้นี่แตะปั๊บ ก็จะเป็นคู่มือให้อ่านนะฮะนี่ฮะ นี่ครับ แล้วก็มีคอมเมนต์มาให้นี่ตรงนี้ นี่คอมเมนต์ ก็โอเคนะครับ กากบาทออกไป ส่วนอันที่สองนี้จะเป็นตัวบังคับให้เกมเดินเร็วเดินช้า นะครับ อันนี้มันอยู่ที่3ขีดจะเดินเร็วสุดนะคูณ3เท่า มันจะแตะแล้ววนชนวนไปเรื่อยๆนะครับวนไปเรื่อยๆ อันนี้3เท่าแต่อีกทีก็จะเหลือนี่ความเร็วปกติ ความเร็วในการต่อสู้ปกติในโหมด battle นะครับปกติ นะฮะซึ่งมันช้าแอดต้องการเร่งให้มันเร็วก็จะแตะไปที่คูณ2ใน2เท่านะครับ2เท่าดูความเร็วประมาณไหน2เท่า นะก็ประมาณนี้นะครับประมาณนี้ แต่ก็ยังเร็วไม่พอแอดเอา3เท่าเลยอ้าว ชนะซะก่อนนะครับชนะซะก่อนก็มีบทสรุปมาให้นะครับมีบทสรุปมาให้รายงานการต่อสู้ก็ดูตามนี้นะครับใครที่ได้ดีสุดท้ายที่ best ในเรื่องอะไรก็อยู่นี่นะครับ best เรื่องอะไร best เรื่องอะไรนะฮะ ทำสถิติสูงสุดในแต่ละเรื่องนะครับ นะ ตัวละครนี้แลนดิอุสนะครับแลนดิอุสอันนี้ทำสถิติไม่ได้เลยนะครับ ไม่น่าเชื่อว่าสกอตจะทำลายสถิติได้คือปราบศัตรูได้2หน่วย นะฮะก็โอเคครับ แต่ที่ว่างทีหนึ่งก็จะมารับรางวัล นี่ฮะ รางวัลที่ได้จาก ฐานฝึกของเจสสิก้าเนี่ยเทพธิดาเจสสิก้าเนี่ยก็จะได้เป็น ชิ้นส่วนเอาไปอัปเกรดตัวละครทั้งนั้นเลยเนี่ยฮะ ส่วนอันนี้เป็นรางวัลพิเศษที่เพิ่มมาเป็นกิจกรรมนะครับ อันนี้ก็แตะเข้าไปดูได้นะครับว่าน้ำยาเนี่ยเป็นน้ำยาเสริมประสบการณ์เนี่ย มีทั้งหมด4ระดับนะครับอันนี้เป็นระดับสูงสุดคือระดับ SSR นี่นะครับระดับสูงสุด นี่น้ำยาประสบการณ์ระดับตำนานนี่ฮะเขาเรียกระดับตำนานนี่ ระดับตำนาน แล้วก็ ลองลงมาไม่ทันแล้วนะครับลองลงมาก็จะเป็นระดับที่ต่ำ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 ลงมาเนี่ยครับเนี่ยระดับต่ำๆลงมาเนี่ยนี่ฮะหายากสีทองก็คือหายากสีเงินก็คือ อะไรอ่ะดีขึ้นมาหน่อยนะฮะแล้วก็สีน้ำตาลนี่เป็นระดับปกติพื้นฐานนะครับ ก็โอเคนะครับนี่เราผ่านไปแล้วนะครับหนึ่งรอบก็ถือว่าผ่านภารกิจแล้วเราถอยหลังกลับไปดู นะฮะถอยหลังกลับไปดูเนี่ย เราผ่านภารกิจหมดแล้วเนี่ยฮะ ภารกิจเทพนี่เราก็ผ่านไปแล้ว นี่สมบัติที่หายไปเราก็ผ่านแล้วนะครับ แล้วก็ อันนี้ทำไปแล้วแอดทำไปแล้วฮานิกิในวันนี้เราก็มาทำตรงนี้นะครับเรื่องของ โรงเรียนฝึกฝนพิเศษของเจสสิก้านะครับก็ถอยหลังกลับไปดู นะฮะรับรางวัลตรงนี้อีกทีนึงนี่เห็นไหมครับ เขาก็สำเร็จโรงเรียนฝึกเจสสิก้าแล้วเรียบร้อยให้รับรางวัล มีรางวัลเสริมพิเศษอีกต่างหากตรงนี้ นะรางวัลที่ทำภารกิจสำเร็จนี่ครับ ได้ตัวนี้อันหนึ่งนี่น้ำยาประสบการณ์ขั้นกลางนะครับ ชั้นกลางนะครับยาประสบการณ์ชั้นกลางนี่แล้วก็ได้เงินเห็นไหมเหรียญทองได้เหรียญทองสัญลักษณ์ตัว L langrisser อีกนี่ครับ ก็เรียบร้อยถอยหลังไปทีนี้มาดูว่าไอ้น้ำยาประสบการณ์ทั้งหลายแหล่ที่เราได้มาไปทำอะไรก็แตะที่ฮีโร่นี่นะครับ เนี่ยฮะแตะที่ฮีโร่เราจะไปใช้ที่ฮีโร่นี่ครับ นี่ฮะเราก็ใช้ที่ฮีโร่นี่ไงใช้น้ำยาเพิ่มประสบการณ์นี่แตะไปเลยฮีโร่ที่เลเวลยังน้อยๆอยู่ นี่ฮะฮีโร่ที่เลเวลยังน้อยๆอยู่เนี่ยตอนนี้เลเวลสูงสุดมัน70เห็นไหมครับ เลเวลสูงสุดมัน70เนี่ย70 70 70นะฮะ70ใครที่ยังไม่ถึงเลเวลไม่ถึง70เนี่ยก็ถือว่า พลังน้อยก็แตะเข้าไปเลยเพื่อที่จะเพิ่มค่าประสบการณ์ ก็แตะที่ตรงนี้นะครับตรงใต้ชื่อจอมพลชื่อแม่ทัพคือจอมพลโลหิตเหล็กเป็นแม่ทัพระดับ SSR นะครับแล้วก็มีรายละเอียดของ4รายการนะครับเป็นอาวุธเป็นชุดเกราะเป็นหมวกแล้วก็เป็นเครื่องประดับ แตะเข้าไปเลยนี่ครับพอแตะเข้าไปแล้วก็แตะที่ข้อมูล แตะที่ข้อมูลอีกทีหนึ่งนะครับแตะปั๊บ เห็นไหมฮะเราก็จะเจอแล้วว่า จอมพลโลหิตเหล็กก็คือ เลเวล58เองนะครับยังไม่ถึง 70เพราะฉะนั้นเรายังเติมได้อยู่เราก็แตะที่เครื่องหมายบวกปั๊บ เนี่ยแล้วเราจะใช้อันไหนล่ะเราจะเติมด้วยตำนาน หายากชั้นกลางหรือพื้นฐาน ในที่นี้แอดเลือกที่ตำนานเลยปั๊บมันก็จะขึ้นใช่ไหมครับนี่ครับนี่ก็จะขึ้น แค่นี้พอแต่ถ้าใครจะเติมอีกก็ได้นะครับจะเติมอีกก็แตะไปได้แตะแตะแตะนี่ได้หรือใครจะแตะทีเดียวให้มัน70เลยก็อันนี้เลยนะครับ อัพอย่างรวดเร็วแตะทีเดียวปั๊บมันจะใช้ น้ำยาประสบการณ์พวกนี้แบบอัตโนมัติเนี่ยฮะอัตโนมัติเลย พรวดเดียวถึง70เลยเลเวลสูงสุดนะแต่แอดไม่เอาแอดจะเก็บไว้ทำ ภารกิจรายวันทีละวันทีละวันนะครับก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ก็คือ ภารกิจรายวันในหัวข้อ โรงเรียนฝึกพิเศษของเจสสิก้านะครับ ก็ วันนี้ก็คงเอาแค่นี้ก่อนนะครับเนี่ยมันจะได้ไม่ยาวนักนะฮะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขกับ langrisser นะครับวางแผนกันให้เพลินไปเลยลับสมองประลองปัญญา ก็พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ